สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะพี่น้อง วันนี้มาถึงบ้านแล้วนะคะ พักเหนื่อย กินโค้กเย็นๆ ลูกชายไปตลาดนัดมาได้อย่างแนว อร่อยไหม เย็นนี้ต้องกินข้าวกับพ่อนะ วันเกิดพ่อ น้องก็ไม่อยู่ ลูกชายหลากับบ่อยู่มื้อนี้ ลูกชายคนเล็กก็ไม่อยู่นะคะ อยู่แต่ลูกชายคนโต ทานข้าวอะไรดีเย็นนี้ เห็ดก็เหลือเยอะกินเห็ดย่างดีกว่า เนาะ กินเห็ดย่างเด้อพี่น้อง มื้อแลงมากินเห็ดย่างนำกันนะคะ เย็นนี้มากินเห็ดย่างด้วยกัน เห็ดย่างแซ่บๆ นั่งพักเหนื่อย หัวหงอกหลายหลายเบิ่งแหน่ ว่าด้วยผมหงอก เรามาหมักผมด้วยน้ำมันมะพร้าวกัน พ่อจะเลิกงานกลับมาถึงค่ำหรือเปล่าก็ไม่รู้ วันนี้ ไม่หรอก แต่พ่อบอกจะรีบกลับมา พ่อได้ออกสาขาก็จะกลับช้านิดนึง ไปส่ง จะไปธนาคารก่อนกลับ โอ้ กินเยอะจังลูก <laughs> ลดหุ่นได้นี่ ลดหุ่นได้กี่วัน <laughs> เมนูลดหุ่น ได้ถึง 3 วันไหม <laughs> กลับมากินปกติเหมือนเดิมลูกชายนะคะ ลดหุ่นนะคะ ไม่ได้ถึง 3 วัน กลับมากินเหมือนเดิม อดไม่ได้แล้วลูก ฮ้อนค่ะพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ ฮ้อนอ้าว ฝนสิตกอีกที่ใดบุ ฝนตกทุกมื้อทุกมื้อ ข้าวก็กำลังเขียว ผู้ใดได้หว่านแล้วก็ข้าวก็เขียวงามนะคะ ข้าวสวยงามมาก เดี๋ยววันหลังจะถ่ายทุ่งนาสวยๆ ให้ดูนะคะ ว่าข้าวมันกำลังขึ้น มันสวยงามมาก บรรยากาศดีดี ตอนนี้ก็ วันนี้ก็แดดอยู่นะ ตอนนี้ บรรยากาศดีแดด ออกแต่ว่าแดดเหมือนแดดฝนล่ะค่ะพี่น้อง เหมือนแดดฝนเลยนะคะ เว้าไทยปนลาว <laughs> เว้าไทยปนลาวพี่น้องอย่าว่าเด้อเว้าไปเว้ามา ผู้ฟังลาวกับฟังลาวผู้ฟังไทยกับฟังไทยนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะไม่มีอะไรค่ะมานั่งคุยนั่งเศร้าเมื่อยเศร้ามีแห้งนะคะพี่น้อง ก็ไม่มีอะไรมากจ้านั่งเล่นอยู่บ้าน บรรยากาศดีๆ ข้างบ้านก็สิมีแต่ทุ่งนาจ้ะพี่น้องอยู่บ้านทุ่งเนาะมีแต่ทุ่งนาล่ะ ช่วงนี้ฝนตก หญ้าก็ขึ้นหลายข้าวก็กำลังขึ้น บางคนก็หว่านข้าวบ่ทันค่ะเพราะว่าปีนี้ฝนมาเร็ว หมู่เพิ่นดำก็มีเด้อยู่ทางนั้นดำไม่ได้ หมู่เพิ่นดำนาบ่ได้อัน เพิ่นบ่ได้อันหว่านมันน้ำหลายโพด ผู้ใดแน่น้อได้ดำนาแล้วหว่านข้าวแล้ว แสดงว่าวันนี้มีแต่เรา3คนพ่อแม่ลูกเพราะว่าปู่กับย่าก็กลับบ้านแล้วอีกบ้านหนึ่งนะคะ ปู่กับย่าอยู่อีก อันบ้านหนึ่ง เพิ่นไปนอนนั่นอีกบ้านหนึ่งค่ะแต่บางเทื่อก็มาอยู่นี่นำกัน เมื่อกี้ปู่ก็มาอยู่ อาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะ มื้อนี้เพิ่นคือกลับบุนึกว่าสิบ่กลับบ้านวันเกิดลูกชายนึกว่าสิอยู่กินข้าวบ้านนี่ก็บ่รู้ว่าพ่อกับแม่กลับแล้วเดะนี่บ่เห็นแต่แม่ไปส่งของนะคะ แม่ไปส่งของให้ลูกค้าแต่ว่าคุณปู่กลับไปแล้วว่าซั่นหลานชายเพิ่นว่า จั่งซี้ล่ะพี่น้องก็บ่มีหยังดอกก็ไปทำงานกลับมายามมื้อแลงก็มานั่ง เฮ็ด นั่งเซามีแรงมื้อนี้บ่เฮ็ดเวียกดอกมื้อนี้ ถ้วยก็ล้างแล้วแต่เช้าแล้วนะคะไม่มีอะไรแล้วเย็นนี้ไม่มีอะไรแล้วนั่งพักค่ะ มื้อเมื่อยมื้อบ่ค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าอากาศมันร้อนมากมันก็เหนื่อย มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อค่ะพี่น้อง มานั่งคุยกันซื่อๆ นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆ เลยค่ะ เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ เจอกันใหม่นะคะ อย่าเพิ่งรำคาญเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ